สวัสดีครับผม วันนี้ครับผมได้คุยกับพ่ออาคม พ่ออาคมครับอยู่จังหวัดหนองบัวลำพู งวดที่ผ่านมา พ่อบอกว่าถูกเลข เก้าหกสอง ทั้งเป็นเลขความฝันแล้วก็เป็นเลขคำนวณของพ่อแกครับ งวดนี้ลองจดไว้เปรียบเทียบเอาไว้เป็นแนวทางก็ได้ ถ้าหากว่าใครชอบก็ลองจดไว้ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าผมมาแบ่งปันก็แล้วกันนะ อันนี้คือเป็นคำพูดของพ่ออาคมครับ ผมก็เลยถามว่า แล้วปกติพ่อเนี่ย มีเลข เลขคำนวณเลขอย่างอยู่บ่ แกเป็นคนคำนวณเลข แทบจะทุกงวดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งมีโอกาสได้คุยกับพ่ออาคม นี่คือครั้งแรก ทำไมผมถึงได้คุยกับแก แกบอกว่าแกสั่งตู้กับผมมาสองรอบแล้ว รอบนี้คือรอบที่สอง รอบแรกไปแกถูกเลข หก หก ห้า แล้วก็มางวดนี้ครับก็คือ เก้า หก สอง แล้วแกก็อยากจะเล่าถึงตัวเลขให้ฟัง มันเป็นความฝันนี่แหละ แล้วก็เป็นเลขคำนวณไหม ก็ไม่รู้สิ แต่ว่าเป็นเป็นเลขที่ว่าพ่อชอบนะ เดี๋ยวลองฟังดูครับ ถ้าหากว่าใครชอบก็ลองจดไว้ก็ได้ อันนี้คือเป็นคำพูดของพ่ออาคม แกฝันว่าแกได้ไปนอนวัดร้างครับ ไปนอนวัดร้าง ซึ่งวัดแห่งนั้นไม่มีพระเลย มีแค่พ่ออาคมคนเดียว ความฝันแกฝันตั้งแต่หลังจากที่วันเลขออกแล้ว แกมาฝันว่าแกเนี่ยได้เดินถือจอบครับ ได้เดินถือจอบใส่บ่าหนึ่งบ่าข้างแบกไปครับ แบกเข้าไปในป่า ในป่าตรงนั้นครับ มันเป็นลักษณะว่าตัวเองเนี่ยจะไปนา จะไปนา แล้วตัวเองเดินไปไม่ถึงครับ ประมาณว่าหลงทาง แล้วเดินเข้าไปในป่า ช่วงเวลาในความฝัน พ่อบอกว่าพ่อออกตื่นเช้ามาตั้งแต่หกโมงเช้า พ่อก็ล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็จับได้จอบ ก็เดินเลย เพื่อที่จะไปเถียงนาตัวเอง แต่ว่ามันไปไม่ถึง มันไม่รู้ว่าตัวเองเดินเข้าไปในป่าได้ยังไงก็ไม่รู้ เดินเข้าไปในป่า ป่าเป็นป่ารกร้างนี่แหละ เดิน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 ไปเดินเดินเดินไป ยิ่งเดินยิ่งเหนื่อย แล้วตัวเองรู้สึกหิวน้ำ แล้วตัวเองก็เดินไป พ่ออาคมแกเป็นคนหนองบัว แล้วแกเป็นคนมีอายุเยอะพอสมควร แกคือแกจะรู้รู้เรื่องสมุนไพร แกบอกว่าแกหิวน้ำ แกเลยไปขุดมันครับ มันลักษณะคล้ายๆว่ามันนกแต่ว่ามันใหญ่กว่ามันนก ซึ่งพ่ออาคมน่ะบอกว่าเขาเรียกว่ามันน้ำลักษณะเหมือนกับมันเทียนใหญ่ๆครับมันนกใหญ่ๆน่ะคือแกหิวน้ำมากแกไปหาน้ำไม่เจอเนาะเพราะมันเป็นลักษณะเหมือนภูเขาแกก็เลยไปขุดครับขุดเอามันน้ำครับขึ้นมาใหญ่ยาวครับประมาณยาวประมาณศอกแกก็เอาจอบไปเลยครับถาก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 แล้วก็แกก็เคี้ยวครับรสชาติที่ว่าพ่อแกกินครับมันเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นเป็นเหมือนกับมันแก้วหอมๆกรอบๆแต่ว่าน้ำมันจะเยอะอร่อยแกก็รู้สึกอิ่มครับไม่หิวน้ำแล้วครับแกก็พกติดตัวแล้วแกก็เดินต่อพอเดินต่อไปเสร็จปุ๊บแกรู้สึกหิวข้าวครับทีนี้เพราะแกเดินออกมาจากบ้านตั้งแต่หก <coughs> ตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วแกก็เดินไปเรื่อยครับจนสายอย่างน้อยครับแกก็มีอ่ามันน้ำครับแทนน้ำแล้วแกก็หิวข้าวทีนี้ครับแกไม่รู้จะกินอะไรครับแกไม่รู้จะหาอะไรครับแกไปเจอต้นกล้วยครับต้นกล้วยต้นหนึ่งใหญ่มากๆแล้วมีกล้วยแค่เครือเดียวเครือเดียวแกก็เห็นครับแกก็เอาจอบนี่ครับไปตัดฟิตมาหนึ่งเครือแกก็กินกล้วยอิ่มแล้วก็แกก็เอากล้วยครับผูกใส่ใส่เอวแกครับมีทั้งมันน้ำแล้วก็กล้วยเหลืองๆครับแกบอกว่าน่าจะเป็นกล้วยน้ำว้าแล้วแกก็เดินต่อเดินต่อไปครับไกลพอสมควรยิ่งเดินยิ่งหลงยิ่งเดินยิ่งหลงไม่รู้จะเดินไปไหนแล้วแกก็ไปสะดุดสายตาเหมือนกับอะไรมันส่องส่องส่องตาสักอย่างครับแกเหลียวไปครับมันเป็นเหมือนกับศาลาอะไรสักอย่างเล็กๆอยู่กลางป่าแล้วก็เดินไปครับแล้วแกก็ไปเห็นกระท่อมมันเป็นวัดครับเป็นวัดร้างซึ่งมีแต่เครือไม้เถาวัลย์ขึ้นเต็มเลยไม่มีใครอยู่มันเป็นวัดร้างแกก็ไม่รู้จะทำไงครับแกก็รู้รู้สึกว่ารู้รู้สึกขนคิงลุกรู้สึกกลัวนะเพราะว่าไม่รู้ตัวเองจะไปนอนไหนครับแกก็เลยมีจอบครับในมือแกก็ถางถางหญ้าถางเถาวัลย์ถางถางเครือไม้ครับออกจากบริเวณนะครับก็รู้สึกว่าโล่งครับโล่งแกทำคนเดียวในความฝันแกบอกว่าวัดเนี่ยไม่ค่อยใหญ่หรอกวัดเนี่ยประมาณสักยาวประมาณห้าสิบเมตรคูณห้าสิบเมตรครับพ่ออาคมน่ะแกบอกว่าแกทำความสะอาดคนเดียวด้วยจอบอันเดียวน่ะแกถางหญ้าตัดหญ้าด้วยจอบรู้สึกโล่งต้นไม้ที่ว่ารกๆครับสะอาดสะอ้านหมดเลยแต่ว่ามันก็ยังสกปรกอยู่ว่าเพราะเราไม่ได้เช็ดแต่ว่าต้นไม้เครือไม้คือแกทำความสะอาดเก็บกอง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 เป็นที่เรียบร้อยมากเลยแล้วแกก็เหนื่อยครับแกก็มาปัดกวาดแล้วก็มานั่งกินกล้วยแล้วก็นั่งกินมันน้ำครับอยู่ตรงนั้นแหละครับนั่งกินเสร็จครับแกรู้สึกเหนื่อยก็คิดจะออกไปยังไงเนาะจะไปจังไหนใดเนาะแกบอกว่าแกตายแท้ตายแท้สงสัยคงจะได้ นอนอยู่ในวัดนี่แหละว่าสันวัดร้างที่แกนอน แล้วแกก็นั่ง เหงนหน้าครับขึ้นไปบนศาลา มันเป็นลักษณะเหมือนกับตัวเลข ตัวเลขลอยอยู่บนหลังคา ที่แกเห็นครับ มันเป็นอ่ะ เก้าอยู่ หลักร้อย สองเนี่ยอยู่หลักหน่วย มันก็วนอยู่อย่างนั้นครับ และสักครู่นี่เหมือนกับตาแกเหมือนอาจจะลายก็ได้เพราะว่าแกหิวข้าวเนาะไม่ได้พักผ่อนแกเหนื่อย เก้าอยู่หลักร้อยสองนี่คืออยู่หลักหน่วยแกมองไปมองมา มันก็เป็นเลขหลายตัวหลายหางมันสลับกันนะ มองไปมามันจะเป็นเก้าเจ็ดสอง เก้าห้าสอง เก้าสามสองหรือเก้าศูนย์สองนี่แหละแกเห็น แต่ชัดเจนคือเก้ากับสองแต่แกมองขึ้นไปบนฟ้าไอ้บนหลังคาที่ว่าเป็นศาลาเก่าๆอ่ะ เก้าเจ็ดสอง เก้าห้าสอง เก้าสามสองหรือเก้าศูนย์สองนี่แหละที่แกเห็นระวังเก้ามันอาจจะเป็นหกก็นะแกบอก อาจจะเป็นหกเจ็ดสอง หกห้าสอง หกสามสองหรือหกศูนย์สอง นี่คือแกเห็น ถามว่าเลขเยอะหางไหมมันเยอะหางแต่แกเห็นเก้ากับสองนั่นมันคงที่แต่ว่าตาแกอาจจะลายก็ได้แกก็เลยมองเห็นเป็นเจ็ดเป็นห้าเป็นสามเป็นเป็นศูนย์อะไรประมาณนี้ครับ แกบอกว่าแกก็นอนอยู่ในวัดร้างนั่นแหละ จนตื่น นี่คือความฝันของพ่ออาคม แล้วที่บอกว่าเป็นเลขคำนวณของแกเนี่ยคือแกก็บอกว่างวดนี้มันต้องมีเก้ามีหกแน่ๆแกก็เลยบอกว่า มันอาจจะเป็นเก้าเจ็ดสองก็จริง เก้าห้าสอง เก้าสามสอง เก้าศูนย์สองก็ได้ <coughs> นี่คือคำพูดของพ่ออาคมครับ ลองดูครับหนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ด แล้วเลขของฝันของแกคือแกบอกว่ามันมีเก้ามีสอง แล้วแต่เราจะไปจับใส่นะครับ แล้วงวดนี้คือพ่ออาคมแกบอกว่ามันมีอาจจะมีเก้ามีหกมีสองก็ได้ เนาะ หรืออาจจะมาเก้าหกสองตัวเก่าบ่เนาะเป็นไปได้ไหมลองดูครับ ก็ขอขอบคุณพ่ออาคมมากๆครับที่เล่าความฝันให้ฟังแกเล่าความฝันมานี่ แปลก แปลกมากเลยครับ ก็ขอให้เลขของแกเข้าอีกนะครับเนาะ แกก็บอกว่าระวังเก้ากับหกนะอาจจะตัวเดียวกัน หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดขอให้เลขของแกเข้าสามตัวอีกครับสามตัวตรงขอให้สามตัวตรงนั่นแหละ ซื้อเลขไหนก็ขอให้ถูกครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อาจจะได้โชคใหญ่ก็ได้ ก็ขอบคุณพ่ออีกรอบนึงครับที่ว่าเจ้าของมงคลกับผมไปอีกรอบนึงขอให้ทุกคนครับโชคดีมั่นหมาน